อะไรผมกูเห็นมันอยู่นี้ตั้งนานแล้ว
โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ Skyback นะครับ วันนี้เราจะมาล่าท้าวงกลม เฮ้ย มันชื่อว่าบอสอะไรอะไอ้นนท์นนท์อ้าวนนท์หายนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราเปิดก่อนเลย กูไม่อยู่ โอเคครับ ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ <laughs> เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับทำให้เราอัดคลิปนี้นะครับ คือเราลงไปครับ เสียงไม่มีครับ แต่บอสมาครับ ผมเลยบินหนี แล้วปีกมันบินได้แค่เนี้ย อ่า เดี๋ยวบินให้ดู เนี่ยครับ แล้วมันก็ร่วง โดนบอส แล้วนนท์อยู่ข้างบน บอสเลยขึ้นมา โอเคครับ นนท์พูดดี
อะไรเหรอ
โอเคครับ นี่ครับนนท์นะครับ อยู่กับอะไรวะ ไอ้นนท์เหมือนเดิมนะครับผม นนท์ไป ลุย เอ้ยอย่าอย่าไอสัตว์ เอ้ย ลงพร้อมกันดิ
อะไร
เอาอยาก
ไป รีบจังเลย
เออ มันมาแล้ว
อะไรวะ
มายังมายัง
คิดไปเองเปล่า
ไม่รู้กูหลอนหมดอ่ะ
คิดไปเอง
กูจำจุดได้อ่ะ
คิดไปเอง ลงอีกดิ
มึงลงดิ
ตามกูมาสิ
พอชื่อมึงตายเดี๋ยวกูค่อยบินหนี
ไปตามกูมาตามกูมาตามตามมาตามมา
กูตายหลายรอบแล้วสัตว์
ตามมามา
อ่า เอ้ย ได้ยินเสียง เสียงวะ
มีเหี้ยไม่มีสัตว์ปัญญาอ่อนไหนลงอีก
ระวังชื่อไอ้เหี้ยนอนนั่งตายอ่ะ มาแต่กูกำลังลงมึงลงไปก่อนเลย มายังวะมายังวะ
ตามมาดิตามมาดิติดดิ
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว <laughs> แม่งล่าท้าผีนี่หว่า เฮ้ยกูไม่กล้าลงต่อแล้วว่ะนนท์
ลงมาอีกไม่เป็นไรหรอก กลัวอะไรล่ะ
ไป มายังวะ เฮ้ยลงลงเฮ้ย ทำไมวะ โอ้ยเหี้ยแม่งมาอีกแล้ว
มึงเอาไปเล่ามันมากูยืนอยู่นิ่งกูยืนแบกของไอ้เหี้ย
กูทำอะไรสัตว์มันมากัดมึงก่อน
กูยืน กูยืนแดกบัฟอยู่ไอ้เหี้ย
โคตรหา เอาอีกเอาอีก
แป๊บนึง
โอเคครับตอนนี้เราก็ไปฆ่าบอสนรกมาแล้วนะครับ อันนี้คือแมปใหม่นะครับ อุ้ยใจสั่นหมดเลยนะครับ เฮ้อเอาลงเหมือนตอนเล่นปองพันในแก Garry's Mod เลยว่ะ
ผมไม่ควรตั้งเลย
เอายังเอายังเอาอีกเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยเอาบอสเนี้ยดักไว้เอาเยี่ยนี่ยิงยิงเยี่ยนั่น
เรียกว่าให้มันเป็นสิริมงคลเว้ยเราต้องวางที่เรียกมอนไว้ถอยดิ
สองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวใจสั่นหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอไปเห
เราวางไม่ได้
โอเค เอายังเอายังเอายัง
เนี่ยมันจะได้เป็นสิมันจะได้เป็นสิริมงคลเว้ยมอนจะได้เกิดแถวนี้เยอะ
โอ้ขอบคุณครับถุย แป๊บนึงแป๊บนึง อีทำไมกูใจสั่นอย่างเนี้ย
เออ
มือมงมือนี่สั่นหมดเลยเฮ้ยนนท์ข้างล่างมันมีไอ้กู มีอะไรวะมีกล่องปะ กล่องนรกอะ
ตรงไหน
กูมีกุญแจนรกอันหนึ่งอะอยู่ในกล่อง
แจม่วงนะก็ก็ที่กูให้มึงใบไหมฮะ
ไม่ใช่นี่กูเก็บไว้อยู่แล้ว
ไปหาดิ
ไหนจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า
จะยังไงจะนอนแล้วก่อนไหม
โอเคโอเค
ถ้าลงนรกไปด้านซ้ายไม่ได้นะ
เฮ้ยไม่เอานรกเว้ยเราต้องลุยต่อเว้ยลุยที่เมื่อกี้
แล้วมึงจะชนะมันไหมเหี้ยวันนี้
รอบสุดท้ายกูขอรอบสุดท้ายเดี๋ยวกูจบคลิปแล้วเนี่ย
กูใส่ชุดเต่าใส่ชุดใส่ไอ้มันเตอร์นินจาเกียร์กูกูยังกูยังชนะไม่ได้เนี่ย
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูจัดเองมึงอยู่เฉยๆไว้หน้าเดี๋ยวคอมกูแหลก โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปบอสอีกรอบนึงครับ
อะไรเยอะ
พอพอผมตายเสร็จแล้วค่อยจบคลิปโอ้พูดโคตรเป็นสิริมงคล ทำไมแหลกจัง
ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยเจอโกเลมไปสัตว์อุ้ยอุ้ยตีแรงอุ้ยตีตี
โกเลมไหนวะโกเลมไหนวะ
อ่ะ
ที่
อุ้ยเหี้ย
ที่มือมันใหญ่ๆปะ ในวัดอะ
ไม่ใช่ไอ้โกเลมไม่ได้โกเลมหิมะ
เฮ้ยกูแหลกว่ะนนท์
กูสู้อยู่แป๊บนึง
โอเคครับตอนนี้แหลกไปหมดแล้วนะฮะ
โอเคตายละ
นนท์มึงอย่าเพิ่งใช้ปืนใช้อะไรก่อน กูแหลกกูแหลกกูอัดคลิปอยู่
มันตายแล้ว
โอเค โอเคครับเราจะพยายาม ถ้าวันไหนผมชนะบอสได้ผมอัดคลิปแบบฉลองแหละ
นะ
ใช่ไหมนนท์ กูจะฉลองเลยกูจะเอาขาเอานู่นเอานี่มาโยนทิ้งเลยเว้ย
ไม่ใช่ จริงวะเนี่ยจริงวะ
ล้อเล่นล้อเล่น ไอ้เหี้ย
อ่ะใช้ใช้ทางงานของกูไปเลย
เอ้ยพ่อถ้าสมมุติแบบกูได้ bone key โคตรดีใจอ่ะ
เดี๋ยวนะกูขอไปท้าไฟกับ
มึงมึงรู้ใช่ไหมว่า
บอสตานี้กัน
bone key คืออะไร
ไม่รู้มั้งไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยนนท์แม่งเล่นมานาน
เฮ้ยกูเจอเครื่องทำไอ้นั่นเว้ยเครื่องทำไอ้นั่นแหละไอ้เครื่องทำอะไรวะเครื่องทำยาง
อืม โอเคครับ ถ้าจะเล่น Terraria ด้วยกันก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับก็ add Steam มาชื่อว่านัทนัทราโชนะครับผม
ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่บอกว่ากู
โอเครักมากทุยโอเคครับไปเลยไปเลยเฮ้ยไอ้นนท์มึงไม่มากูหน่อยเหรอ
อะไร
กูแหลกนะเว้ย
กูไฟไอ้เหี้ยนี่อยู่
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วครับลาก่อนครับทุกคน เอาละเว้ยบอส
ไม่ได้ไม่ใช่
มายังวะมายังวะ นนท์ไอ้เหี้ยกูแหลกไอ้สัตว์
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก่อน เฮ้ย
ไปเยอะ
เก็บตังค์ขึ้นขึ้นขึ้นมายังวะมายังวะ ไม่ใช่ยังไม่มา
แต่เซฟไปเดี๋ยวไปด้วยรอรอหนึ่ง
โอเคงั้นกูยืนกวนตีนแม่งอย่างเงี้ย เก็บตังค์เก็บตังค์ รู้สึกบอสมันอยู่ลึกขึ้นเรื่อยๆป่ะวะ
ดีแล้ว เจอมัมมี่แล้วอ่ะมัมมี่ม่วง
มัมมี่มีสีม่วงด้วย
มี มัมมี่ในเขตม่วงไง
เฮ้ยไอ้มุกอยู่ในห้องท้องมันเนี่ย
อยู่
อ๋อเออเออ
หรือเปล่า
สีสันรายการไว้ให้มุกพูดเหนียวไก่ เออว่างว่างกูลืมอัดคลิปที่เฮียมุกแม่งหัวเราะไอ้สัสนานๆทีแม่งจะหัวเราะ
โอ้
นนท์เอายังนนท์เอายัง เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อนเปล่า
ไปเหรอไป อี
Let's go เอ้ย
เอ้ยลืม
โอเคครับตอนนี้แหลกไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วเนี่ยนนท์เร็วๆมึงแหลกอะ
ลืมเก็บตังค์ เก็บตังค์แป๊บ ไม่
เนี่ย
เห็นมึงวาร์ปด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยถ้าสมมติมึงจะฆ่ามันต้องใช้ไอ้อันนี้ฆ่าเว้ยเพราะมันมียิงหลายอัน
เออกูใช้นี้ด้วย
แล้วไปแล้ว
ไอ้ไอ้นั่นของกูเออได้แล้วหนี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 
มันมายัง
อย่างขึ้นกูขึ้นอยู่
เอ้า จะขึ้นทำไมเพื่อน
รอบนึงขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเก็บของ
โอเคโอเค เฮ้ยแล้วเดี๋ยวจะเลิกเล่นแล้วเนี่ย หมั่นไส้เดี๋ยวกูฆ่าไอ้ผู้ชายแก่เลย
เก็บเพชรอยู่
มึงดูมึงเห็นหมัดหมัดกูว่านนท์หมัดสีเขียว
มึงใส่สีใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะนี่กูให้อีกอ่ะ
ให้เหรอ
สิริมงเป็นสิริมงคล
สีชมพูเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงไหนๆก็สีชมพู ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อ
เอามาสีชมพูดิ
ไม่ไม่ไม่
สีชมพู
ไอ้เท่นะเว้ย
ปีกกูสีชมพูเนี่ย
แล้วก็รองเท้าเปลี่ยนสีรองเท้าหน่อย
จะรู้วะจะรู้วะ
<laughs> นี่ดูดูรองเท้า
นี่ดู
ไปเว้ยไปเว้ยไปเถอะ
เดี๋ยวน้องจะ
แหลกหมดแล้วเนี่ย Let's go ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เอ
อะไรวะไม่เราด้วยวะ
้ย มันมาแล้วมายัง
อะไร สีอะไรเซฟอย่างอย่าง
โอเคลงลงเฮ้ยแรกว่านนท์
มึงนี่ละเมอเซฟ เฮ้ยทำไม ทำไมสัตว์เลี้ยงกูมันตี เริ่มใจคอไม่ดี
มึงลงไปดิถ้ามันมากูจะได้บินหนีแล้วกูจะได้สู้เร็วๆกูอยากลองสู้ เร็วกูจะจบคลิปแล้ว
หนอนมาแทนอ่ะ
มึงมึงลงไปสู้ก่อนกูรู้มึงกลัวไอ้สัตว์
หนอนมาแทน
เอาดิเอาดิดิ
อะไรกลัวอะไรเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอุ้ยเหี้ย
เออโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับทุกคน
เซฟ